อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่มหกรรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับที่กาตาร์นะครับ แล้วนี้ครับจะพาไปดูเสื้อทีมชาติที่สวยๆกันครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ ชาติแรกครับอาร์เจนตินาครับก็ต้องบอกว่าก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของอาร์เจนตินาครับสำหรับลายฟ้าขาวแนวตั้งนะครับ และบนเสื้อเนี่ยมันจะมีหนวดมีลายแบบเงินๆด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็สวยจริงๆครับสำหรับอาร์เจนตินาก็เช่นเคยครับ ส่วนชุดอีกชุดหนึ่งครับชุดที่สองครับก็เหมือนออกจะมาในแนวสีแบบม่วงๆนะครับสำหรับชุดเยือนครับของอาร์เจนตินา ก็ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่นะครับ ชุดต่อมาครับเบลเยียมครับ ตรงแขนเสื้อครับเหมือนจะเป็นลายแบบออกแบบไฟๆครับแต่ว่ามันเหมือนแฝงความเป็นลายธงชาติของเบลเยียมด้วยนะครับสำหรับสีดำสีเหลืองแล้วก็สีแดงครับอยู่ในแขนเสื้อตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าก็สวยเหมือนกันครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ถูกใจใครหลายคนครับ แต่อีกชุดหนึ่งครับที่ผมชอบมากครับสำหรับชุดเยือนของเบลเยียมครับที่เป็นชุดสีขาวครับ แล้วดูตรงโลโก้ต่างๆครับมันจะมีลายที่แบบเหมือน สายรุ้งที่แบบสวยมากๆครับมันออกไปในแนวเหมือน แอล จี บี ที ครับเหมือนแบบรณรงค์เรื่อง แอล จี บี ที ครับ แล้วตรงปกเสื้อด้านหลังนะครับก็จะมีคำว่า แอล โอ วี อี ครับซึ่งมันก็คือความรักครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ แอล จี บี ที ครับทีมต่อมาครับบราซิลครับปีนี้ต้องบอกว่าบราซิลเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นถึงแชมป์ได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยถึงจุดที่คิดว่าน่าจะมีประสบการณ์พอที่จะพาบราซิลคว้าแชมป์ได้อีกครั้งครับแล้วต้องบอกว่าเสื้อบราซิลก็ยังคงเป็นบราซิลครับสำหรับสีเหลืองและก็เป็นขอบเขียวครับแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนตรง ลายเสื้อเนี่ยในเนื้อเสื้อเนี่ยมันมีลายอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรครับแต่ที่ผมชอบครับคือชุดเยือนของบราซิลครับสีน้ำเงินครับตรงแขนเนี่ยจะเป็นออกสีเขียวแบบเขียวเรืองแสงครับแล้วก็มีลายอะไรไม่รู้ครับแต่ต้องบอกว่าอันนี้สวยผมให้เป็นอันดับต้นๆของเสื้อทีมชาติในฟุตบอลโลกครั้งนี้เลย ส่วนเดนมาร์กครับจากหลายๆทีมในฟุตบอลโลกครับต้องบอกว่าเดนมาร์กเนี่ยมาในสไตล์ที่แบบมินิมอลที่สุดแล้วไม่มีลายอะไรที่แบบซับซ้อนมากมายเลยคือแบบสีโทนเดียวโดดๆเลยอย่างสีแดงเนี่ยก็คือสีของทีมชาติเดนมาร์กอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วโลโก้ก็ยังดูเนียนไปกับ สีเสื้ออีกนะครับ แม้กระทั่งชุดเยือนครับก็เป็นสีขาวครับสรุปแล้วทั้งสองชุดเนี่ยเป็นแบบสีโทนเดียวกันหมดเลยโลโก้สีขาวก็ยังเป็นสีขาวเหมือนกันสำหรับตัวเสื้อส่วนต่อมาครับเอกวาดอร์ครับ ชุด ชุดเหย้าของเอกวาดอร์เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองก็อาจจะยังไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นชุดเยือนที่เป็นสีออกกรมท่าเนี่ยตรงลายเสื้อตรงกลางเนี่ยมันมีลายที่แบบดูมีความหมายเหมือนกันนะสำหรับเอกวาดอร์ผมบอกผมบอกเลยว่าผมชอบชุดเยือนของเอกวาดอร์เหมือนกันส่วนอังกฤษผิดหวังมากแล้วก็ ยังไม่ถูกใจเท่ากับพวกปี สองพันสี่ หรือปี สองพันสอง อะไรสมัยสมัยก่อนนะที่แบบลายมันดูเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นทีมชาติอังกฤษอะแต่ชุดเหย้าทีมชาติอังกฤษสีขาวชุดเนี้ยมันดูแบบ ไม่ค่อยเด่นอะแล้วไม่สวยอะมันยังไงยังไงไม่รู้อะมองแล้วมันชุดกีฬาสีอะครับส่วนสีแดงเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูมีอะไรกว่าสีขาวเมื่อกี้อีก คราวนี้มาในแบบขอบกรมท่าทั้งขอบแขนขอบคอปกอะไรเงี้ยก็ถือว่าชุดนี้สวยที่สุดแล้วของทีมชาติอังกฤษ ถ้าเทียบกับสีขาว แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนๆอ่ะสู้ไม่ได้เลย ปีนี้สู้ทีมปีก่อนๆไม่ได้เลย ส่วนฝรั่งเศสนะครับก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ คราวนี้มันสีแบบ Midnight Navy ก็คือเหมือนสีกรมท่าที่มันแบบเข้มขึ้น คราวนี้จากก่อนหน้านี้มันเคยเป็นโลโก้ไนกี้หรือว่าโลโก้ตาไก่สีขาว แต่ว่าคราวนี้มาในเป็นสีทอง ซึ่งสื่อถึงการที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาในครั้งก่อน ส่วนชุดเยือนสีขาวก็ต้องบอกว่าก็สวยเลยทีเดียวนะ อาจจะดูเป็นแค่สีขาวน้ำเงินใช่ไหม แต่ถ้าไปมองลึกตรงตัวตัวไก่เนี่ยมันแบบไม่ใช่สีน้ำเงินสีเดียว มันมีแบบลายน้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อนไล่เฉดกันอยู่ในตัวหางไก่หรือตัวไก่ด้วยนะ แต่ไปอ่านความหมายเนี่ยเขาบอกว่าสีขาวของสีเนี้ยมันเหมือนสีแห่งผู้ชนะในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ต้องบอกว่าชุดนี้เป็นชุดหนึ่งที่สวยเหมือนกันครับสำหรับฝรั่งเศส บางคนอาจจะชอบแบบมีสีสันมากกว่านี้ก็ฝรั่งเศสสีขาวนี่ก็อาจจะดูธรรมดาไปนะ ส่วนเยอรมันก็สไตล์เดิมขาวดำดูยังไงก็คือเยอรมัน แล้วก็เป็นโลโก้อินทรีสีทองก็ ดูเข้มขลังดูแบบความไงก็ดูเป็นเยอรมันอ่ะเออสำหรับชุดนี้ แต่ที่ชอบที่สุดเลยก็คือชุดชุดเยือนสีแดงที่แบบไล่เฉดสีดำนะครับ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์โลโก้สีทองเหมือนเดิม ก็ต้องบอกว่าชุดนี้ก็เป็นอีกชุดที่ผมให้เป็นอันดับต้นๆเลยที่ว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของฟุตบอลโลกปีนี้เลย ส่วนในใจผมปีนี้นะที่ผมชอบที่สุดเลยคือชุดญี่ปุ่นสีน้ำเงินชุดชุดเหย้าสีน้ำเงินตัวนี้ก็คือแบบ มันเท่มากๆยังไงก็คือความเป็นญี่ปุ่นอ่ะมันจะมาในแนวนี้อยู่แล้วก็คือน้ำเงินขาวแล้วก็มีแถบแดงนะแต่คราวนี้ตรงแถบ ขาวๆที่อยู่ตรงผ่าแบบเฉียงเสียงของเสื้อมันดูมีอะไรแล้วก็ทำให้เสื้อมันดูแบบสวยมากขึ้นนะ เขาบอกถึงแบบว่าสีเนี้ยมันเหมือนสีแห่งความแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยที่เป็นแบบในสไตล์ของญี่ปุ่นนะนะถ้าที่ไปอ่านมานะครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าไอ้ลายตรงเนี้ยมันมีแรงบันดาลใจมาจากอีกาที่อยู่ตรงโลโก้นะว่าแบบแสดงถึงความเร็วแล้วก็ความเป็นศิลปะโอริกามินะสำหรับเสื้อเหย้าของทีมชาติญี่ปุ่นผมผมสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้ผมบอกว่าผมชอบมาก ส่วนสีขาวก็อาจจะดูแบบธรรมดาธรรมดาเนาะเป็นแบบมาในแบบสไตล์ขาวดำนะก็ดูธรรมดาสู้สีน้ำเงินเมื่อกี้ไม่ได้ ส่วนอีกทีมหนึ่งเม็กซิโกด้วยความเป็นสีเขียวที่แบบชาติอื่นๆอ่ะมันไม่ได้เป็นเขียวแบบโทนเนี้ยเม็กซิโกก็เลยดูแบบดูสวยทุกปีเหมือนกันสำหรับทุกๆปีที่จัดแข่งขันนะผมว่าชุดเม็กซิโกเนี่ยสวยตลอดเลย แต่ที่ชอบที่สุดคือชุดเยือนที่มันเป็นสีขาวแล้วก็เป็นลายแดงแล้วแบบดูมีความเป็นแบบ เอกลักษณ์หรือความเป็นชาติของเม็กซิโกอยู่ในตัวต้องบอกว่าชุดนี้ก็เป็นชุดหนึ่งที่สวยมากๆแล้วก็ให้เป็นอันดับต้นๆของฟุตบอลโลกปีนี้เหมือนกัน ส่วนทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะหรือฮอลแลนด์อย่างที่เรารู้จักกันนะก็มาในสีส้มเหมือนเดิมที่ดูแบบดูไม่ค่อยไม่ค่อยสวยอะสู้ เอกปีก่อนๆไม่ได้ที่เคยเห็นนะส่วนน้ำเงินก็เฉยๆอ่ะก็ยังไม่เข้าตาเท่าไหร่สำหรับชุดของ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ส่วนโปรตุเกสนะครับก็มาในเอกลักษณ์สไตล์เดิมก็คือสีแดงเลือดหมูตัดสีเขียวนะครับ ก็ถือว่า ดูยังไงก็คือโปรตุเกสก็คือโปรตุเกสจะมาโทนนี้ตลอดแต่คราวนี้ก็อาจจะดูมาเป็นแบบลายธรรมดาธรรมดาแต่ว่า พาดเฉียงแบ่งครึ่งนะครับระหว่างสีแดงกับสีเขียว ส่วนชุด ชุดเยือนเนี่ยมาในแนวสีขาว แล้วก็หน้าอกคาดเป็นครึ่งหนึ่งก็เป็นเขียวกับแดงสำหรับชุดโปรตุเกสนะครับทั้งสองชุดเนี้ยผมก็ให้เป็นแบบอันดับต้นๆแต่ว่าอยู่ในอันดับท้ายๆของที่ผมชอบอันดับแรกๆนะยังไม่ได้แบบถูกใจมากเท่าไหร่มาดูกันต่อครับสำหรับทีมชาติเกาหลีใต้ครับก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยมาในชุดแดงที่เป็นแดงแบบแดงที่ไม่ได้เหมือนใครอ่ะแดงแบบแบบเอกลักษณ์ของเกาหลีอ่ะแต่ว่าชุดนี้อาจจะยังดูไม่สวยนะแต่ถ้ามาดูชุดเยือน คราวนี้สวยมากคือมาในแบบเขาบอกว่ามันมาแบบสัญลักษณ์ของทั้งสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเหลืองเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของแทกุกอ่ะถ้าใครไปดูแบบโลโก้เกาหลีสมัยก่อนอ่ะมันจะมีสามสีนี้อยู่นั่นแหละเขาก็ดึงเอาสามสีนี้มาแล้วก็ทำเป็นลายให้มันดูแบบ เป็นสีรุ้งแบบสวยๆอ่ะเอออันนี้ผมชอบนะอันนี้ผมให้เป็นอันดับต้นๆเลย ส่วนสเปนนะครับก็ยังดูแบบก็ยังดูเป็นสเปนที่เหมือนเหมือนทุกๆปีนะลายมันก็ไม่ได้แบบดูเด่นมากมายเท่าไหร่นะก็ยังเฉยๆนะสำหรับชุดสเปนแต่ว่าด้วยสีของสเปนอ่ะมันเด่นแล้วมันก็สวยในของมันอยู่แล้วแต่ถ้าแบบเทียบกับความหลากหลายอ่ะที่แบบปีนี้มีอ่ะผมว่ายังสู้ประเทศอื่นไม่ได้นะ ส่วนทีมเยือนชุดเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็สวยแต่ว่าก็ยังไม่ชอบอ่ะผมไม่ค่อยชอบสีแบบประมาณนี้นะ เผื่อใครคนอื่นชอบก็ได้นะ และมาดูครับชุดกาตาร์เจ้าภาพครับสีแดงครับก็ต้องบอกว่าก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับชุด เจ้าภาพอย่างกาตาร์ครับที่แบบตรงตรงแขนนะมันมีลายที่ดูเป็นแบบอาหรับอ่ะดูมีความเป็นอาหรับอยู่ในตัวนะครับก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าสวยทีเดียวเลยครับและถ้าให้ผมจัดห้าอันดับครับอันดับหนึ่งครับผมให้ญี่ปุ่นชุดเหย้าครับอันดับสองให้เกาหลีชุดเยือนครับอันดับสามให้เม็กซิโกชุดเยือนครับสีขาวแล้วก็มีลายแดงๆนะครับอันดับสี่ครับ ให้เยอรมันชุดเยือนสีแดงครับแล้วก็อันดับห้าผมให้โปรตุเกสชุดเหย้าครับครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเสื้อฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ในสายตาของผมที่คิดว่าสวยนะครับหรือเพื่อนๆมีชาติอื่นที่สวยกว่าหรือแบบคิดว่าสวยเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับเพื่อผมจะได้ไปหาดูนะครับว่ามีประเทศไหนสวยอีกอาจจะไม่ใช่ประเทศที่ เข้าฟุตบอลโลกปีนี้ก็ได้นะครับเผื่อแบบชุดอุ่นเครื่องอะไรที่ผ่านๆมาเนี่ยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามดูทุกชาติเหมือนกันว่าชุดไหนมันสวยนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับภาพจาก โก ดอท คอม ครับสำหรับเสื้อฟุตบอลโลกที่ผมเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ